คลิปเก่ายังไม่ได้ลงเลยครับท่าน ตอนนี้นะคะ MITNMIMI ตอนนี้อยู่ที่หน้าหมู่บ้านของตัวเองนะคะ มาเอาของที่ร้านนี้ค่ะ คนนู้นแฟนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปพันทิปให้คุณพ่อของเรากันนะคะ ของยังไม่มาค่ะ ของกำลังมา ก็ เดี๋ยวจะไปพันทิพย์พลาซ่านะเวลานี้บ่ายสามบ่ายสี่ไม่รู้ว่า รถจะมีที่จอดไหมนะ ที่จอดรถอะ หัวเราฟูมากเลยวันนี้ ตรงนี้ที่เราทาทาไว้อะเป็นนั่นสิวนะทุกคน ก็ ตอนนี้ก็สิวขึ้นเหอเหมือนแบบว่า ตรงนี้ก็สิว เหมือนแบบ นอนนอนไม่เต็มอิ่ม มาแล้วค่ะ เรา เตรียมตัว Let's go ไปร้านพ่อกัน เย่ อยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ แฟนลงไปซื้อกาแฟที่เซเว่น อันนี้หน้าหมู่บ้านเรานะคะ ก็ เราจะไม่ได้ถ่ายวอล์กแบบทุกวันนะ จะถ่ายเฉพาะตอนที่แบบมีโอกาสที่จะได้ไปข้างนอก เพราะปกติเหมือนคนชอบอยู่บ้านนะคะ อาจจะมี อัดคลิปทำอาหารบ้างนิดหน่อย แล้วก็ มีแนะนำแมว เออ เดี๋ยวจะ เอาแมวมาถ่ายด้วยว่า แมวในบ้านของเราเนี่ย มีกี่ตัวนะคะ เจอกัน เจอกันร้านคุณพ่อ ฟันแดงอย่างว่าทาลิปยังไงให้มันไม่แดงวะ ถ้ามีอันนั้นก็ดี
ทุกวินาทีคือของเที่ยว เผื่อบางทีนั่งนั่งอยู่มีรถชนกันข้างหน้าเรา
เออ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา บ่ายสามโมงสี่สิบสี่แล้วนะทุกคน รถก็จะติดติดอย่างนี้เพราะว่า รถติดมากเลย อู้ ตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ ตรงนี้เหมือนมีงานอะไรเลย
ตลาดนัด
เหมือนมีงานเลยตรงนี้ เห็นไหม Everybody น่าจะมีของกินเยอะอยู่นะเนี่ย
ตลาดชุมชน
อ๋อ ร้านค้าชุมชน ไม่รู้ว่ามีกี่วัน ถ้าเกิดว่า คิดจะมาทานก็ จะได้ของกินนะคะ ตอนนี้ติดไฟแดง เย่ ทุกคนที่มาดูส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงใช่ไหม เราอยากจะถามว่า มีใครเคยปวดท้องประจำเดือนแล้วมันไม่มีเลือดไหม <laughs> เพราะว่านี่ก็เป็นอยู่ เพราะว่ามัน เมนไม่มาเลยอ่ะ ประมาณ โอ้ สาม สามปีแล้วมั้ง มันไม่มาเลยอ่ะ หรือเรากินยาคุมตามที่หมอเขานั่นเยอะเกินไป มันเลยไม่มี แต่ว่ามันปวดท้องนะ รู้สึกแปลกๆ งงมาก ไม่ต้องสงสัยว่าอะไรนี่ขาวๆ เนี่ยคือ เอาไว้ป้าย ป้ายสิวเป็นของเจ้าแม่กวนอิม ติดมากๆ รถติดมากๆเลยค่ะ รถติดสุดๆ เพราะทำสะพานวันนี้ถึงร้านพ่อแล้วนะคะ พ่อติดธุระอยู่ ฝนตกหนักมาก หนักมากๆค่ะ รับงาน
อ่ะ
รับงานค่ะ รับงานรับงาน
ไป ลุย
ลุย Let's go รับงานค่ะ ไปกัน ไปกันเลย น้ำมัน น้ำมันขึ้นอีกแล้วนะคะ อืมถนนรถติดฝนตกเย่ติดยาวๆเย่เส้นทางนี้มีแต่รถติดและฝนตกแล้วมี อ่า เปิดช่องพิเศษเองด้วย โคตรแจ๋วเลยครับพี่ ป้ายแดงด้วย โอ้โห พันทิปเลย เย่จะถึงหรือยัง ยังไม่ถึง ต้องรอตอนต่อไป <laughs> รอตอนต่อไปค่ะ รอไฟตรงนู้นดีกว่า นั่นแหละ สามสิบเจ็ด แล้วแต่จะมีที่จอดไหม ต้องมาลุ้นกัน เย้ ถือของกินเต็มไม้เต็มมือเลย ถึงแล้ว เย้ มาถึงพันทิพย์แล้วนะคะ ไปส่งงานชั้นสี่กัน ร้านอะไรนะ
รอมั้งครับ อืม โอ้โฮสภาพ ประมาณสอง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 ถึงสามชั่วโมงอ่ะ
สองสามชั่วโมงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่ามันต้องซ่อมตรงเนี้ยมันจะใช้เวลา
อ๋อ
อ๋อได้ค่ะได้
อ๋อโอเค
อันนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ไม่รีบเนาะ
อันนี้ไม่รีบค่ะ เดี๋ยวโทรบอกพ่อ
สงสัยรถน่าจะเพิ่งทำอ่ะมันเลยยังไม่มีพวกร้านอาหารอะไรมาลง
นี่อยู่ เดี๋ยวเราส่งงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันนะคะ ไม่ต้องรอเครื่อง เดี๋ยวพ่อเขาตามมารับเอง เย้ สตาร์เบิร์กกำลังลงไปชั้นแรกนะคะ ไปหาของกิน
ชั้นสองปรับใหม่เป็นร้านอาหาร
ได้ของกินมาเยอะเลย ของกินเพียบเลยค่ะ สรุปมาส่งงานหรือว่ามากิน ส่วนแฟนเราก็ซื้อของอยู่นะคะ ซื้อร้านนี้นั่นแหละ อืม อร่อยไหมเดี๋ยวลองชิมกัน มาทำธุระแค่นี้แหละ พักแค่นี้ค่ะ กลับแล้ว ไป บ๊ายบาย เท่านี้ ลาก่อน เมื่อกี้คุณว่าไงนะ
ไม่ไงก็ซื้อมาบีหมูแดงเสร็จใช่ไหมหันไปเห็นเฟรนช์ฟรายจะจะหันไปหาคุณ บอกคุณกินเฟรนช์ฟรายกันไหม หันมาอีกทีคุณหายไปแล้ว แล้วไม่เห็นด้วยว่าเป็นแล้วไม่เห็นด้วยว่าเดินไปไหน
หายไปเลย
ไอ้ห่าหันไปไหนดีอยู่ร้านหมูปลาร้าแล้ว โห
ความอยากกินนะเนอะก็เลยแวบหายไปกับหมูปลาร้า <laughs> ขำเราเป็นคนที่นี่อยากกินอะไรเราก็พุ่งตัวไปหาของกินเลยอะค่ะท่านผัวบอกผัวผัวไม่โอเค
หันมาหาไม่เจอใจเสียดิ
ตลก